เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายพิชัยรัตตกุลและคุณหญิงจรวยรัตตกุล นายพิชัยรัตตกุลเกิดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดพระนคร เป็นบุตรของนายพิสารกับนางวิไลรัตตกุลจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์จากนั้นไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเซนต์สตีเฟนที่ฮ่องกงแล้วกลับมาดูแลธุรกิจของครอบครัวก่อนจะเข้าสู่แวดวงการเมืองด้วยการเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ในปี สองพันห้าร้อยเอ็ด จากนั้นได้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรองนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่สี่รวมทั้งเคยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาด้วย นายพิชัยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงจรวยรัตตกุลมีบุตรสามคนคือนายพิจิตรรัตตกุลคุณหญิงพัชรีว่องไพฑูรย์และนายอานัทชัยรัตตกุล นายพิชัยถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบหก ปี คุณหญิงจรวยรัตตกุลเกิดวันที่ แปด กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่กรุงเทพมหานครเป็นบุตรของนายเจริญและนางสะอาดสิริบุญจบการศึกษาจากโรงเรียนขัตติยานีพดุงหลังจากนั้นได้ถวายงานแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอดิศัยสุริยาภาและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภา จากนั้นเข้าทำงานที่บริษัทโภคไพรจำกัด คุณหญิงจรวยสั่งสอนบุตรธิดาให้ประพฤติตนเป็นคนดีมีระเบียบเรียบร้อยและมีความอ่อนน้อมถ่อมตนรวมทั้งเป็นผู้สนับสนุนให้นายพิชัยทำงานการเมืองและภารกิจโรตารี่อย่างเต็มที่ โดยได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะภรรยารองนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังทำงานเพื่อสาธารณกุศลและช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาต่างๆมาโดยตลอด คุณหญิงจรวยถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากภาวะไตล้มเหลวและติดเชื้อสิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี